อันนี้วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการโรคต่างๆที่เกี่ยวกับราชสำนักนะครับให้รู้จักชื่อโรคด้วย และรู้ลักษณะอาการนะ
แต่อันนี้อาจารย์ส่งเข้าไปใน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 กลุ่มในกลุ่ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งที่หลังได้
อาทิตย์ที่แล้วอาจารย์ไม่มีส่งอะไรเข้าเลย นอกจากให้ทำการบ้าน
ส่ง
ไม่เขาส่ง
ไม่ใช่ส่งให้ในนี่เลยแล้วไม่ใช่เหรอ
ในกลุ่ม
มีแล้วในกลุ่มของนวดไทยอ่ะแต่ไม่ได้การบ้านแต่เขาให้ส่งในคลาสรูม
อ๋อ
เขาส่งไปแต่มันเยอะไงมันมีพรบสมุนไพรในนั้นในในคลาสรูม สู้เขาไม่เปิดเขาเปิด
เขาก็เปิดแต่เขาไม่เห็นเขาเห็นแต่อะไรก็ไม่รู้ อาจารย์ไอ้กลุ่มนั้นน่ะทำไมโอ้โห ขายของดีจังเลย
กลุ่มใหญ่
กลุ่มใหญ่อ่ะ
ช่างเขาไปไป <laughs> เขา เอามาดูโรคแรก
ดูของดูของผูก
อ่า
เนี่ยอาจารย์ส่งเข้ากลุ่ม
อาการ
เอออันนี้ต้องส่งจะได้ไปปริ้นเก็บไว้
หนูไม่มี
ปกติจันก็จะส่งให้ตอนสุดท้ายเห็นไหมมีไฟล์ส่งให้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาไปปีน
อ่าตอนนี้มาดูนวดโรคแรกนะที่เราจะมารู้จักกัน
ลูก
โรคดานลม
ได้
นะ โรคดานลมคำว่าดานแปลว่าอะไร
ท้องแข็ง
แข็ง อาการท้องแข็งที่เกิดจากลมนะ นั้นคนจะเจอเยอะเลย นะมันท้องเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมาก นะครับ เป็นจุดกำเนิดของเส้นประธานสิบถูกไหม
ใช่ค่ะ
เป็นจุดศูนย์สัญญาณต่างๆที่มันมาจากกระจายไปทั่วร่างกาย มันทีนี้คำว่าดานลมในที่นี้ก็คืออฟังนะลูก คือโรคท้องผูก เรื้อรังแล้วเป็นพิษนั่นเอง ลักษณะอาการก็จะมีลักษณะเป็นเถาดาน นะเป็นพลดึกคำว่าพลดึกก็คือถ่ายเป็นขี้แพะ
ขี้แพะคือ
ขี้แพะคือแข็งๆนะลูก
อ๋อเป็นก้อน
เป็นก้อนๆนะเขาขี้แพะเขาเรียกพลดึกนะ
ๆอะไร
คือการแข็งเป็นลูกกระสุนเลยนั่นแหละ คือท้องผูกนานๆแม่หรืออาจจะไม่ถ่ายหลายๆวันเข้า นะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับผู้สูงอายุแต่ก็ไม่แน่แต่ละคนธาตุไม่เหมือนกัน
ไม่หนุ่มๆก็เป็น
เออรวม
อันนั้นคือ โรคท้องผูกเป็นพิษมีลักษณะของเกาดาน
อ่านี่เดี๋ยว
เกาเกาดาน
อ่าต้องแก้เถาดาน
อ๋อ
เถาดานลูก
ที่วันนั้นอ่ะหนูเล่าต่อประสบการณ์
อ้าว อ๋อ อันนี้แก้ไม่ได้ไฟล์นี้จันก๊อปมาเดี๋ยวยังไม่ได้
โรคดานลม ก็คือท้องแข็งแล้วมันเป็นด่างตั้งแต่ท้องแข็งแล้วมันลมมันก็มันก็เกาะ
อ่ะตอนนี้นี่เวลาเราดูนะครับ อาการคนไข้จะเป็นยังไงบ้าง ลักษณะทั่วไป อาการพวกนี้จะกินอาหารพวกนี้ไม่ค่อยกินอาหารที่เป็นกากใยใช่ไหม เราก็ควรแนะนำแล้วอาจจะมีอาการท้องผูกประจำกินน้ำน้อย นะบางคนกินยาถ่ายพร่ำเพรื่อเกินไปก็เป็นผลนะ เนี่ยเมื่อกี้น้องคนไข้มาเนี่ยท้องผูกประจำเลยเมื่อก่อนนี้อยากผอมอยากอะไรก็กินมะขามแขก พอกินมากๆมันดื้อ นี่พอดื้อปั๊บลำไส้ไม่ทำงานถ้าไม่ได้ยา นี่ระวังนะการกินยาที่มากเกินไปหรือกินยา ถ่ายที่ซ้ำๆชนิด ซ้ำๆตัวยา ร่างกายมันก็มีการอะแดปปรับตัวนะ
Level up
เออมีการมีโรคประจำตัวก็ได้พวกนี้อาจจะมีพวกถุงลมอักเสบกระเพาะลำไส้อักเสบระบบการทำงานในลำไส้มันก็ผิดปกติ หรือนิสัยเป็นไงครับถ่ายอุจจาระไม่เป็นเวลา หรือเกิดเนื่องจากความเสื่อมของร่างกาย นะกระบังลมไม่มีกำลังนะครับ ลำไส้เคลื่อนไหวช้าอย่างเงี้ย มันเป็นความผิดปกติหรืออาจจะมีเนื้องอกเนื้ออะไรก็เกิดขึ้นได้นะ บางคนเจอมะเร็งก็มีนะครับเกิดจากความเครียดขาดการออกกำลังกายก็ได้ไหม
อาจารย์แล้ว
ไม่เคลื่อนไหว
แล้วมะเร็งในท้องสมมติ ถ้าเรากดท้องเราไม่รู้หรอกเขาเป็นหรือเปล่าเราต้องถามเขา เหมือนกับท้อง
เราถึงต้องตรวจไงต้องซักประวัติ เดี๋ยวก่อนหน้านี้จริงๆแล้วก่อนที่ถึงนี้เราควรจะเรียนรู้เราต้องตรวจด้วยตรวจโรคก่อนไงซักประวัติตรวจร่างกายก่อน เข้าใจป่ะเราถึงจะมาวิเคราะห์แต่นี้ให้รู้จักโรคนิดนึงก่อนเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะต้องมาเรียนว่าโรคนี้จะตรวจอะไรบ้าง ตรวจยังไงเราถึงจะรู้ว่าเป็นโรคนี้ อันเนี้ยพวกเราจะต้องเรียนรู้นะคะ อาการท้องผูกบ่อยครับพวกนี้อาจจะมีกลิ่นตัวมีกลิ่นปากเป็นไงครับเพราะว่าร่างกายมันดูดพิษถูกไหม เวลาที่ไม่ถูกขับถ่ายออกมาเนี่ย ร่างกายก็จะดูดน้ำกลับดูดของเสียกลับ มันยิ่งแข็งยิ่งนานก็ยิ่งแข็งถูกไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนนิสัยแล้วซักประวัติเขาให้ดีว่า เขาบกพร่องตรงไหน อาจจะมีปัญหากินไม่ได้นอนไม่หลับหงุดหงิด
ว่างใช่
นะครับ โกรธง่ายฮะ
ถ้าว่างดูให้ก่อนแล้วให้ไปพร้อมกัน
ลิส ไปไหนดิ
ถ้าว่างดูให้หน่อย
งั้นอาจารย์ดูคนไข้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรา
เดี๋ยวยังไม่ไม่จบโรคนี้
ให้เอาให้จบโรคนี้ก่อนก็ได้
อยากจะอาจารย์ดูคนไข้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ งั้น
ไข้จะไปไหน
อย่าลืมนะฮะอาการพวกนี้ก็จะถ่าย อาจจะนอนไม่หลับท้องอืดท้องเฟ้อนะครับกินอะไรก็ไม่ย่อยไม่อะไรหงุดหงิดไปหมดมือเท้าเย็นได้ อาจจะมีการเจ็บเสียวตามตัวเวียนศีรษะโกรธง่ายขี้น้อยใจ นั้นสิ่งแรกเวลาคนไข้เรามาเรื้อรังเนี่ยอย่าลืมถามเรื่องระบบขับถ่าย ถ้าระบบขับถ่ายไม่ดีเนี่ยทำให้เราปวดเมื่อยได้ด้วย
อ่ะแล้วสมมุติว่าเขาขับถ่ายปกติทุกวันทุกวันเลยแต่เขาก็ยังเมื่อยนี่มันเกิดจากอะไรคะ
อืม เอาก็ต้องซักประวัติสิคะ
อ๋อ
เขาทำอะไรเยอะ นอนมากไปหรือเปล่า
ไม่ออกกำลังกาย
ใช่ไหม
ไม่สบาย
หรือนั่งประเภทอิริยาบถไม่เปลี่ยนหรือต้องดูมูลเหตุเขาซักประวัติเขา อาชีพเขาทำอะไรวันๆคุณทำอะไร
วันวันนั่งจะเล่นคอมค่ะ
เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นโรคส่วนใหญ่มันเกิดจากมูลเหตุการก่อโรคกิจวัตรประจำวันถูกไหม เออ ถ้า เราเช็คกิจวัตรประจำวันอะไรก็ดีหมดก็อาจจะต้องไปเช็คเรื่องธาตุ คนนี้เป็นธาตุอะไรดินน้ำลมไฟมีจุดอ่อนของธาตุตัวเองไหม บางคนเป็นธาตุลมเงี้ยก็จะปวดท้องจุกเสียดง่ายธาตุเจ้าเรือนใช่ไหม ก็ต้องไปดู
ดูแล้วดูหมอด้วยเลย
มันไม่ดูหมออันนี้เป็นหลักหลักของแพทย์แผนไทยลูกเราต้องไปดูธาตุอุตุอายุการเขาเรียกว่าสมุฏฐานของการเกิดโรคนะครับ เดี๋ยวปีสองเราจะได้เรียนเรื่องคัมภีร์ต่างๆต้องเรียนเนื้อหาเวทอีกสิบกว่าคัมภีร์ ใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าใช่แค่นวดอย่างเดียวโรคมันมาจากภายในแล้วสู่ภายนอกให้ออกมาทางร่างกายแต่เขามีโรคภายในอยู่ก็ได้ลูกมันก็ต้องเช็ค การตรวจเห็นไหมต้องซักประวัติตรวจร่างกายการที่เราจะรู้ว่าเขาเป็นโรคนี้หรือไม่อ่าหลวงพี่มาแล้ว แล้วก็ตรวจท้องลูกคำท้อง คำคำดูโดยเฉพาะตามแนวลำไส้ใหญ่จำได้ไหมลำไส้ใหญ่เริ่มจากไหนจากขวาวนไปซ้าย
อยู่ตรงเหนือสะดือ
โดยเฉพาะ
กดแล้วก็ไล่ลง
อ่าจากเราต้องไล่จากเหมือนเรานวดแค่ท้องผูกไงจำได้ไหม
เวียน
เออ
ซ้ายแล้วก็ลง
อ่าแล้วก็
แล้วก็กดลง
อ่านมัสการครับนิมนต์นิมนต์นิมนต์
ใครมาเรียน
<laughs> ครับครับด้านหน้าเลยหลวงพี่ คำท้องดูบางคนอาจจะเจอตรงช่วงลำไส้ใหญ่ขาลง เป็นก้อนเป็นลำใช่ไหม
ค่ะ
มีภาวะท้องผูกแล้วบางคนลำไส้มันไออุจจาระมันค้างอ่ะ หรือบางคนถึงขั้นไปทีวีเอ็กซเรย์หูเห็นก้อนอุจจาระเลย อย่างเงี้ย
วันนั้น
ลำไส้เขาผิดปกติ
หนูรู้ว่าลูกค้าลูกค้าผู้ชายมาเขาบอกว่าไปนวดที่อื่นก็หลับพอเขานวดหนูเขาบอกเขาไม่หลับแต่พอหนูกดท้องไปปุ๊บเขาบอกเขากลับไปเขาถ่ายท้องลมออกแบบทุกอย่างเลยเขาบอกโอ้สบายเลย
อืม ถูกถูกต้อง นั่นแหละสิ่งที่ดีเลย ดีมากครับบางคนอึดอัดอยู่ในท้อง แล้วท้องเป็นศูนย์รวมเลย
และนั่นน่ะคือลูกกลับมาหาหนูตลอดเวลาแล้วตอนนี้
น่ากลายเป็นลูกค้าประจำเห็นไหม นี่แหละสิ่งสำคัญนะครับตรวจนะฮะต้องตรวจลำไส้ตรวจท้อง เคาะดูด้วยลมมีไหมส่วนใหญ่เคาะลมก็จะดังแล้วท้องจะแข็งเป็นดาน นะเพราะฉะนั้นนอกจากเรารักษาเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าเราต้องรักษาอย่างไร นี่วิธีการนวด พื้นฐานขาเปิดลมก่อนเลย สัญญาณครั้งที่แล้วหลวงพี่มาไหมสัญญาณ
ไม่ได้มาเลย
ไม่ได้มา
น่านสัญญาณห้าสิบชุด
ตอนนี้เวลาผมน้อยเพราะว่ามันเข้าช่วงเข้าพรรษาด้วยมันมีต้องไปเรียนทางนู้นด้วยไง
<laughs> น้อยมาก อ๋อ ครับผม
ไปเรียนทางธรรมะ สองทางผมแล้วปวดหัว
<laughs> เห็นไหมต้องเริ่มจากพื้นฐานขาเปิดลมจำได้ไหมพื้นฐานใช่ไหมกดจุดหน้ากระบาดพื้นฐานขาสี่เส้นจำได้ไหม หลวงพี่ต้องไปทบทวนนะครับกดสัญญาณ แล้วก็มาสัญญาณหลัง นวดสัญญาณหนึ่งสองสามหลังเน้นสัญญาณสาม สามรอบอันนี้วิธีการนวดเลย นึกถึงจำได้ไหมหนึ่งเป็นสามเหลี่ยม เน้นสัญญาณสาม แล้วก็กดสัญญาณขาด้านนอกเห็นไหมต้องนวดพื้นฐานขาด้านนอกเข้าสัญญาณขาด้านนอกด้วยตรงสะโพกสามจุด มันเน้นสัญญาณสองเพราะสัญญาณสองมันจะไปเข้าท้อง ใช่ไหมมันกระตุ้นระบบลำไส้ อ่าคุณต้องกลับไปฝึกนะไปฝึกให้แม่นเลยสัญญาณห้าสิบสัญญาณ
ที่ว่าสัญญาณสองคือสลักไอ้ต้นสะโพกใช่ไหมคะ
เออเออ
ที่นอนตะแคง
เออเออเออมาแล้วเลย เราจะเรียนเดี๋ยวหลบหลบไปก่อน ครับไปกินข้าวลูก เฮ้
รู้เรื่อง
เออครับครับ <laughs> จะมายิง กดขาด้านในต้องนวดไหม ขาด้านในหนึ่งสองสามห้าเน้นสัญญาณสองกับสัญญาณห้า ขาสัญญาณห้าอยู่ตรงไหน ขาด้านในอ่ะ
อืม
อ้าวสัญญาณขาด้านในนึกนึกนึกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแล้ว
อืมอืม
แก้อาการปวดท้องจุกเสียดได้
อยู่ตรงไหนจำไม่ได้แล้วจ้ะ
ตาตุ่มด้านในไง
นี้
เออเห็นไหมสัญญาณห้าตาตุ่มด้านใน เออห้าสิบจุดไปท่องให้แม่นนะแบ่งเป็นทีละห้าทีละห้าแล้วพอถ้าเราเข้าใจสัญญาณอย่างที่หนูเอาไปใช้ประโยชน์ เราอาจจะใช้เทคนิคร่วมกับเฉลยศักดิ์ก็ได้จะนวดโกยนวดอะไรเจออย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวดูสูตรของเขา อันนี้สูตรเป็นสูตรเลยนะคุณจะใช้สูตรนี้เลยก็ได้เป็นสูตรสำเร็จเลย เนี่ยมีสูตรสำเร็จในการรักษาเลย นะครับ
อาจารย์นี้มันมีรูปภาพใช่ไหมอาจารย์
ฮะ
มันมีรูปภาพใช่ไหม
เอาสัญญาณสอนไปแล้วครั้งนี้แล้วไง
ลืมมาหมดแล้ว
เอาก็ส่งไปแล้ว
จำ หนูจำได้เฉพาะ
ไป ไปทบทวนมาเลยไปให้แม่นเดี๋ยวตอนสอบไปภาคจับฉลาก จับฉลากสัญญาณนะจ๊ะ
อาจารย์มีทบทวนก่อนสอบไหมคะ
โอ้ ย
เออ
มีทบทวนก่อนสอบไหม
อาจจะดู ไม่รู้มีตารางทบทวนหรือเปล่าจันลงไว้ให้เปล่า
อาจารย์ไม่ลงอาจารย์ต้องลงใหม่
อืม นะครับขาด้านใน แล้วก็มาเข้าสัญญาณหลังข้างซ้ายอีกทีคือสลับกันอะ แล้วก็มาสัญญาณขาด้านนอกนะครับอีกข้างหนึ่ง นะ อันนี้หมายความว่าเราก็อาจจะต้อง เข้าสัญญาณข้างที่เป็นเน้นข้างที่เป็นนั่นเอง สรุปแล้วก็นวดพื้นฐานขา พื้นฐานหลังถูกไหมเข้าเข้าสัญญาณแต่สัญญาณเน้นตรงไหนก็ถ้าต้องจำสัญญาณหลังเน้นสัญญาณอะไรครับสัญญาณสาม ถ้าสัญญาณขาด้านนอกเน้นสัญญาณสองถ้าสัญญาณขาด้านในเน้นสัญญาณ
อ่า
ห้ากับสองใช่ไหมเพราะสองก็เข้าท้อง นั้นถึงบอกว่าต้องไปจำให้แม่นไงว่าเฮ้ย สัญญาณต่างๆเนี่ย
แล้วลูกค้าก็จะถามแปลกๆมันเกี่ยวกันด้วยเหรอเส้นนั้นเส้นนี้บอกมันเกี่ยวกันทั้งตัวเลยเหรอคะ
เพราะ ค่ะความเชื่อมโยงกันหมดค่ะ
เออหนูบอก
ร่างกายเราเป็นร่างแหนึกนึกถึงแหนะ
ค่ะมันวิ่งไปหมด
แหเนี่ย คุณขยับแหตรงนี้ถึงกันไหมถึงเส้นนี้ไหมถึงครับเพราะมันมีความเชื่อมโยงกันหมด
ลูกค้าก็จะเริ่มถามหนูว่าพี่กดเส้นนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเส้นนั้นบอกมันเกี่ยวกันหมดทั้งตัวเลยค่ะ
อืม เกี่ยวหมดทั้งตัวแหละ ถ้า
เป็น
ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหามันก็ดึงให้ตัวอื่นเสียด้วยถูกไหม อันนี้คือข้อดีของแผนไทยที่เรามองเป็นเขาเรียกองค์รวม ทั้งระบบ เราไม่ได้ มันอาจจะมีเขาเรียกว่าจริงๆมันมีสูตรนะสูตรสั้นสูตรยาวสูตรสั้นอาจจะเพาะเอาตรงจุดที่เป็นเน้นจุดที่เป็น แต่ถ้าสูตรใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะต้องปรับความสมดุลทั้งตัวเห็นไหมก็แล้วแต่มันต้องดูกับรอยโรคเขาด้วย อย่างถ้าข้อเท้าแพงมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้นวดทั้งตัว ใช่ไหม เราก็อาจจะเน้นรอบๆข้างแล้วก็เข้าจุด แต่ถ้าประเภทนี้ทั้งตัวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวนี่โดยเฉพาะท้องผูกท้องอะไรตึงไปหมดอันนี้ก็ต้องปรับความสมดุลทั้งหมด การการปรับความสมดุลมันไม่ได้อยู่ที่การนวดอย่างเดียวเพราะถ้าการนวดอย่างเดียวมันใช้เวลาโอเคถ้าเป็นแผนไทยต้องนวดเห็นไหมไม่มีสูตรยืด เราจะไปยืดตอนสุดท้ายก็คือสอนท่าฤาษีดัดตน นะครับ อ่าต่อไป แล้วก็นอกจากนี้เขาก็มาเข้าสัญญาณขา ขาด้านในอีกข้างขวา แต่ที่สำคัญเพราะฉะนั้นเคสนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับท้องเพราะฉะนั้น พื้นฐานท้องกับสัญญาณท้องหนีนะ
ไม่เหมือน
ต้องกลับมาถูกไหมต้องมาดูเพราะฉะนั้นนวดท่าแหวกท่านาบไง พื้นฐานใช่ไหม ครับเชิญครับ ท่าละสามรอบใช่ไหม กดสัญญาณท้องด้านขวา
นั่งนี่เลยก็ได้
แล้วก็เข้าสัญญาณหนึ่งกับสามเพราะหนึ่งกับสามแก้อะไร ปวดหลัง ได้ไหมสามรอบ แล้วก็ด้านซ้ายสัญญาณสองสัญญาณสี่พวกนี้เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้คุณก็ไปจริงๆมันอยู่ในหนังสือเรานั่นแหละแต่อาจารย์เอาออกมา สุดท้ายโกยท้อง จากขวาและซ้าย ขึ้นขึ้นลงขึ้น อันนี้โกยนะโกย โกยไปโกยกดลงขึ้นกดขึ้นกดลงนะท้องซ้ายท้องขวา บังคับสัญญาณสามสัญญาณสี่ด้วย เปิดประตูลมท้องสัญญาณห้าเห็นไหม เลือดในท้องต้องไหลเวียนดีถูกไหม
อาจารย์คำว่าบังคับสัญญาณคืออะไร
เพราะ ก็บังบังคับสัญญาณก็คือกดนั่นแหละกดแล้วก็คือบางจุดเนี่ยมัน เราก็เข้าไปที่กดไปที่สัญญาณสามสัญญาณสี่แต่เราเรียกว่าบังคับ คือบังคับให้ ให้ความร้อนมันเข้าไปที่เราจุดที่เราต้องการก็คือมันไม่ได้ไปโดยตรงมันกดแล้วมันความร้อนมันไปด้านหลังด้วยส่งไปที่ที่อีกจุดหนึ่งเขาเรียกบังคับ เขาเรียกบังคับจำได้ไหมความเมื่อครั้งที่แล้วเราพูดถึงสัญญาณแล้วพูดถึงความหมายหนูกลับไปดูคำว่าบังคับคืออะไรคำว่าจ่ายเลือดคืออะไร เข้าใจไหมบังคับหมายถึงว่าเราต้องการหวังผลอีกจุดหนึ่ง กดจุดเนี้ยแต่ไปหวังผลอีกจุดหนึ่งเราเรียกบังคับ
บังคับเลือกจ่ายเลือก
เออแต่ถ้าจ่ายเลือดหมายถึงว่าเรากดจุดเนี้ยต้องการให้จ่ายเลือดไปที่ไหน เข้าใจป่ะ
ค้างไว้
เออมันจะมีสองคำ
สิบวินาที
อ่า เอ่อถ้าเป็นสัญญาณต้องสามสิบ นะหนูต้องกดถึงสามสิบ แต่ที่ท้องก็อาจจะเหลือยี่สิบได้ แล้วก็นวดจุดอัมพาต อยู่ใต้สัญญาณห้าประมาณหนึ่งนิ้วสัญญาณห้าสองนิ้วถูกไหม อันนี้เหนือสะดือหนึ่งนิ้วถูกไหมจุดอัมพาตเนี่ย จ่ายความร้อนออกที่เชิงกราน ก็คือจริงๆมันเป็นจุดที่เส้นเลือดแดงลงมาเหนือสะดือแล้วแตกออกมาขาซ้ายขวาเข้าอุ้งเชิงกราน พอเรากดสัญญาณห้าเลือดก็จะไหลเวียนเข้าขาแล้วไปที่อุ้งเชิงกราน ไปช่วยควบคุมระบบลำไส้ระบบขับถ่ายถูกไหม เออ อันนี้ อาจจะนวดวันเว้นวันแล้วก็แนะนำนั้นสัญญาณถึงบอกต้องจำได้พื้นฐานถ้าคุณจำพื้นฐานสัญญาณได้คุณเอาสูตรนี้ไปใช้ มันเป็นแพทเทิร์นเดียวกันหมด เขาเหมือนเขาทำสูตรให้คุณเลย แต่คุณทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องตรวจซักประวัติก่อนว่าคนเนี้ยเป็นแบบนี้ นั้นจะถึงเน้นว่าสิบเส้นพื้นฐานห้าสิบจุดสัญญาณ คุณต้องจำแม่น พอจำได้แล้วมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะ นะคะอย่างหนูก็ได้ไปแค่หางอึ่งก็ยังได้เยอะ
อ้าวหนูก็ยังได้นะคะ นี่หนูไม่ได้อะไรเลยนะคะ
<laughs>
หนูก็ใช้งานได้นะคะ